อ่าก็สวัสดีทุกคนนะครับผม
ว้าว
อ่า
โอ้ยมีตีลง
โอเคโอเค
ทั้งพูดทั้งเฮียนหน่อย
ใจ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ทั้งเฮียนหน่อยทั้งเฮียนหน่อย
ไม่ได้เล่นสองอาทิตย์เลยนะกลับมาเกมแรกนะครับ
คนคนคน คนเด้อ
สามประสานนะ
มาครบเลยเด่นไป
โอ้ครบเร็วเกิน
คนเด้อ
จะเป็นหมูเป็นจาก็ดูกัน
เอาปืนไปให้เขา เอาปืนไปให้เขา
<laughs> โอ้ตามสโลแกนเลยนะ
เอาลูกเอาปืนยังไปให้เขา
เออไปให้เขา
หมวกคือบ่มีว่ะ
อย่าให้เขาเหนื่อยเลย
ไม่มีเลย
มีกระเป๋าไหม
อืม
อีมันไม่มีกระเป๋าเลยตอนนี้เนี่ย
ลูกซองบ่ไปเฮ็ดเนาะ
มันออกไปทางหลัง มันออกไปทางหลัง
เออเอา
Marked a location.
ว่ะ เอามัน
เอา
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่งอยู่
เฮ้ยเฮ้ย ด้านหลังด้านหลัง
บ่มันลงไปตีมันเด้ว่าหั่น
นั่นล่ะมันมันอยู่ทางนั้น มันโดดข้ามกำแพงอ้อมไปทางหลังเด้อมันอาจสิอ้อมมาหาเราก็ได้
ไม่รู้ ไม่รู้แหละเอากระเป๋าหน่อยมีไหมแถวนี้เนี่ย
ตั้งนั้นล่ะเออเทิงๆเนาะพี่พี่กระเป๋าอยู่พี่
โอเคเฮ้ยนั่นไงเสียง
มาเด้เด้
เออสวย
สงสัยมันโดดไปทางเทิง
มาเด้
เฮ้ยมีลูกซองด้วยนะ
ไปยิงกันเทิงมันไปยิงกันอยู่เทิง
เอ้า
ไป
ที่ผมปืนลูกซองกูไปไส
ผมจะไปรู้ไหมล่ะปืนลูกซองคุณมาถามผมทำไม
เป็นลูกซองนำมันแล้วไป
โอ้กระจอกเหลือเกินนะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เอามาดิ
ไปไปไปเลยเลยลุยลุยเสียเวลา
ไปซะติ
มาดิมาเด้อ
อี ไปหมดหรือยังแถวนี้เนี่ย
เปิดทางเงี้ย
ไปแอตเทเกอร์
อยู่นี่บ่มี
มันข้ามกำแพงไปทางหลังแล้ว
เอาไปเบิดแล้ว อืม
โอเค เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์
ไสอยู่ไส
อยู่นี่แหละ เอาเร็วๆ
ขอขอขอ
เดี๋ยวนะไง นี่มันยิงล่อปะเนี่ย
ไปเดี๋ยวไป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 
มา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 
ไป
แม่นแม่นมันโดดออกไปอยู่มันโดดออกไปอยู่
มันยิงหอบ มันยิงรอมันยิงรอ
เออล่อก็ล่อจัด จัดเลย ล่อก็ต้องยิงละ เอ๊ะนั่นไง อืม เป็นไง
ช่วงนั้นน่ะ
บอตบ่
มาเอ้ยบอทยังไงล่ะคนอี ผมไม่ยิงนะบอทนะเสียศักดิ์ศรีนะนั่นไง อ้าวเรียบร้อยเห็นไหมล่ะ เอ่อไอ้
จักตัว
สองตัวสองตัว คนนะคนคนไอ้พวกนั้นไปไหนหมดล่ะ ไอ้ที่ยิงเมื่อกี้เนี่ย อืม
เออมันยิง
ช่วงนั้นล่ะมันหนี
มันยิงกันอยู่
เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์
มันหนีไปไสแล้ว
มันลง
อ่าขอขอ
มามามา ไหนบอกครบแล้วเนี่ยกระจอกก็เกิดมีไหมคูณสี่เนี่ยคูณห้าเนี่ย
มีแล้วคูณห้าก็ได้
เออคูณสี่ก็ได้มีไหม
มันสิพอได้อยู่
เออ
โอ้ยพี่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 มันแล่นอยู่พี่มันแล่นมันแล่นมัน
เอาลูกกูนี่มาคูณสี่
ไหนตรงไหน
แล่นอยู่พี่
Marked a location. Marked a location.
ไปบ่
โอเค ปะปะ
ไปบ่ไปบ่
เอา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 เลย ลุย เกิดมาลุย มีมีคูณสี่เลยนะ เอานี่อยากได้คูณสี่ใครมีบ้างเนี่ย
คุณซีพีมาเอาคุณซีพี
ไหนไหนเออมันต้องแบบนี้สิ คบกันยาว
เสียงคิงบินไหม
โอ้คุณเรียสุดยอดนะ เอามาสวย
ขอพูดหน่อยดิ
ไม่ไม่มันเป็นหน้าเป็นหน้าที่เป็นหน้าที่ของคุณต้องให้ผมไหนไหน
นี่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 เห็นแล้วนี่นี่นี่อยู่ทางนี้เลยนี่
Marked a location.
เอาโอเค
อ๋อ
แลนอยู่ทางโน้นน่ะ
คุณเรีย คุณเรียจอบแล้ว อืม
กูอยากซุ่มมาร้อยขางกูอะ
ตรงไหนอ่ะ ที่ไม่เห็น
โอ้เห็นแล้ว
ไหน อ๋อโอเค
พูดเดียวบอสบอสอะไร
เฮ้ยคนคนคน
จักแล้วเห็นตัวหนึ่งเรียน
คน
จักแล้วเห็นตัว
คนนะผมไม่ยิงบอท
โอ้ย ชาเหรียญใจเหรอ
<laughs>
เสียใจดิ
โอ้ยเสียใจ กูกระจอกเหลือเกินนะ
เสียยังสิมาเสียใจอยู่
เออ เออนั่นไงคุณก็ยิงแล้วไงได้ยิงแล้วไง
มันบ่คือจังยิงเอาเองอะอู้เพียบเลยของ
ขอหน่อยขอหน่อย ว่ามันจะปิงมากเลยนะตอนนี้รู้สึกปิงยังไงไม่รู้เป็นจังหวะนะ
ปิง
เออปิงปิง
โอ้เอาไป
เอา เออ Wi-Fi ก็เปิดนะ
กูหลายบาทดิเด้
เฮ้ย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 
เออ
ด้านหน้าด้านหน้าสวยตีสวย สวยเดี๋ยวปั๊มคุณเนี่ยคุณเนี่ยมาแล้ว ด้านหน้าด้านหน้า
ว่าน็อกหนึ่งเด้อน็อกหนึ่งยิงน็อกหนึ่งเดียว
โอ้ยเออ
โอ้ย
เออสวยดีหงสวย
ยิงอีกยิงอีกตัวหนึงยิงอีกตัวหนึง
อุ้ย
ทีซ้ำไปก่อน
เอามันเอามันเออ
เอาเลยตรงไหน
นี่นี่อยู่ทางหน้านะทางหน้านี่เลย
หน้าใครเรา
ทางหน้า ของกูไม่เออมาให้
เออ
นั่นนั่นมันนั่งอยู่โขนนี้น่ะ
Marked a location.
โอ้ นี่โน่นเลยเหรอมันหน้าตรงไหนวะนั่นน่ะ
มันเมียบอยู่โขนนี้
ไม่รู้ยิงไปก่อน
เดี๋ยวมันก่อนรถมีอีกตัวเดียวนึงมีอีกตัวเดียวนึง
โบแมนโบแมนโบแมน นี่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 มันเมียบอยู่นี่
mark mark ให้ตรง
เอ่อ
มามาตีตีมา ดูจากลักษณะละมาชุบดี กว่า
Marked a location.
นี่นี่มันเมียบอยู่นี่เลยหินมัง
อ่าโอเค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 
เบิ่งไว้ก่อนเด้อไหมเบิ่งเบิ่งไว้ก่อนเด้อ
อืมอืม
เบิ่งไว้ก่อนเด้อ
นี่
เดี๋ยวสู้ก่อนก่อน
มันโดดไป
เอ๊ะ
เดี๋ยวข่อยสิไปชุบเจ้า
สู่หมู่แล้ว
มาละมาละขยับมาละ
มันโดดไปสู่หมู่แล้ว
ขยับมาละ
เดี๋ยวข่อยสิไปชุบเจ้าเอ่อให้ให้บักดีโฮมไปนำมันเดี๋ยวไปไปชุบเจ้า
เครื่องไปสู่บักนั้น
โอเคเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันถือบอสยิง
ออกออกนี่เออ
บอสทุกคนวะ
เดี๋ยวมันต้อง มันต้องอ้อมไปนะ
เปิดระเบิดไปเลย
ละ
เจ็บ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 
มาเก็บแน่ ไปเก็บ
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ข้าหนีก่อน
ไหนอะ เฮ้ยระเบิดใครเนี่ย
ลาอยู่หันอยู่หันไป
ระเบิดไป
โอ้มันตายแล้วมันตายแล้วตายแล้ว
ระเบิดคุณนี่ละ
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวบอสบอสบอส
เก็บบอสกันเออโอ้ย่
นี
บอสกับสิขากูโอ้ยมึงแบบ
ตัวมีตัวมาเด้อมีตัวมามา
บ่เบิ่งกู
ไหนไหน
นี่ผมมีผมมีตัวมามีตัวมาทั้งเทิง
ตรงไหนเราถึงถึงไหนเรา
เทิงทั้งหมด
Marked a
นั่นน่ะ
ฟังนี่เออ
location. Marked a location. Marked a location.
ไหนอ๋อ โอเค อืมเกือบ
กูยันด่าเขาเว้ยหนีเนาะหนีเนาะ
นี่นี่เก็บของเก็บของออกเลยเก็บของออกเลย
ไป
รู้สึกว่าการกลับมาของสามประสานครั้งนี้นี่จะเล่นกันเข้าขากันได้ดีเลยนะ อยู่ไหนละกล่องเมื่อกี้นะ งานไง
บักบักมามึงหันตายแล้วบ่
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
เอ๊ะทำไมไม่มีสโมกเลยอะ
เออ
เอ๊ะได้สโมกแล้ว
เอาสโมกบ่มีเสือเอา
เออคุณหาหน่อยอะไรที่มีประโยชน์นะ
ว่ามีคุณหยังบ่ว่างั้น
มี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 
อันมีมีค่าซื่อๆได้อยู่นี่บ่มีบ่มีคุณเลย
มีมีคูณสองคูณนี่อยู่อยู่หั่นเฮ้ยมันฉุบกันลงมา
เออ ไหนอะ
มันฉุบกันลงมาเร็วเร็วเร็ว อยู่หมองชุบอยู่หมองชุบ หมองชุบหมองชุบ
โอเคโอเคไปจอบกัน
Marked a location. Location.
สวย
ดักเลยดักเลยดักเลย
สวยงาม
ดักวงนั่นล่ะ
หมอ นั่นนั่น
อืม ผม
ใจเย็นเด้ออย่าฟ้าวเข้าไป หาก่อน
ผมขยับเข้ามา
บ่ต้องเข้าไปบ่ต้องเข้าไปดอก
หาคุณรีเฮียดีกว่านะ
ตัวมันก่อน
หาก่อน
คุณรีเฮียนี่ดีที่หูนะ ผมต้องมาใกล้ๆ
ดากจะเข้าก็พอ
อืมอยู่ตรงไหนผมกลัวไอ้
ตรงนี้ซุ่มมาสุบละ อยู่ในวงปาน
ไอ้ ไอ้ตัวอยู่บนเนินนะกลัวมันส่องมานะ
เดี๋ยวมันก็มาซุบกันอีกจะค่อยลอยมัน
นั่นเป็นไงแผนการคุณเช็คหลังเลยนะคุณเรีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งให้
โอเคสวยงาม เอ๊ะนั่นไง อีผมว่าผมไปลุยดีกว่านะ
ใจกูโดดนำ
เสียเวลา นั่นมันต้องอ้อมไปถึงจะยิงได้คุณส่องส่องส่องให้ผมหน่อยนะ
อย่าฟ้าว ช่องเสร็จละ
ส่องนี่แหละส่องมาทางนี้แหละเสียงปืนนะ
วงกำลังบีบมันมากำลังบีบมันแล่นอยู่พุ่นมันแล่นอยู่พุ่นตีหนึ่ง
คุณไหนอ่ะ
Marked a location.
โอเคโอ
Location.
อืม
เค
โอเค
ตีหนึ่ง
สวยงามการประสานงานนะ
ประมาณสองสองจงหันเห็นสองตัวแล่น
ลาบเสียบ
เอ๊ไม่เห็น
กระจายกำลังได้ดี
นะ สุดยอดนะ
ต้องหลังเลยเด้อ Yes
อยู่ทางโน้นพุ่น
ผมให้คุณส่องหลังคุณบอกใครอีกเลยเฮ้ยไงเจอแล้ว
ทางโน้นพุ่น
อืม ไอ้มือยังสั่นนะเกมแรกก็เป็นแบบนี้แหละ
บ่ถือดอกเว้ยคูณสองไกลโพด อยู่ทางโน้นพุ่น เห็นบ่
Marked a location. Marked a location.
สิได้เข้าวงเดะนี่
โอ้ไม่น่าได้แล้วนะ
ไปไปเข้าวงก่อนไป แล่นนำเนินต่ำนี่
โอเค เฮ้ย
Marked a location. Marked a location.
ไป
มานี่
สวย
ไม่ได้นะ สโมก
สวย
เข้ามาเข้ามาในวงก่อนมาหาในวงก่อน
มาละ ไปไป ไม่น่าได้ละ
เข้ามา power pan เด้อ
แม่งสั่นเหลือเกินมือเนี่ย ผมว่าน่าจะเล่นในวงดีกว่านะ ปลอดภัยวงหนักด้วยคุณรีเฮียมามา
มาก่อนเข้ามาก่อนมันอยู่ในวงมันอยู่นอก
เออ ยืนอะไรอยู่ตรงนั้นเหรอ
เออมันอยู่นอกวงดอกพวกนั้นมันอยู่นอกวงเรามาเข้าในวงก่อน
อืม
ไปไปซะ
เดี๋ยว โอเคมามามาเดี๋ยวก็เข้าวงนะ
คือเรียนศาสตร์เหรอวะ
เดี๋ยวผมจะจอบจอบดูก่อนนะ ไม่ได้นะตรงนี้วงมาละ
ยิ่งด่ากูซะละ
ยิงไปมันยิง
โอ้มันกำลังเรียนเขาวง
ไหนอะ
พี่พี่พี่ตีหนึ่งตีตีหนึ่งอยู่ทั้งวนตีหนึ่งอยู่ทั้ง
กำลังเรียนเขาวง
Marked a location.
โน้นนี่
Marked a location.
โอเคโอเค
ตีหนึ่งอยู่โน่นนี่
สวย
ตีตีหนึ่งอยู่ทั้งวงโน่นนี่เด้อหม่องกูมาว่าหั่น
เออเออ
อยู่ทั้งโน่นเลยมันมันมันกำลังมาคนอยู่วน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 นอนเมฟเลยเด้เลยโอ้ยกูอยากมีคูณเด้แม่งเลยสองตัว
มีไม่เหมือนไม่มีนะ คูณนะคูณอะไรก็ตามเอ้ยนอกวงนอกวง
บ่มีบ่มี มาโลด
โอเค
พุ่นอยู่ทางโน้นพุ่นหม้องกูมามึงเห็นบ่มันมีคูณหยังบ่มันยืนเซยอยู่พุ่นสองตัว
อ๋อโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมีคูณสี่มีคูณสี่เดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิม
สองตัวพุ่น เห็นบ่นั่นเอออยู่
เอ้ย
มันเก็บเขาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไปไปเข้า power plant ไปเข้า power plant เข้า power plant ก่อน
โอเคโอเคเข้าไปเข้าไป เข้าไปก่อน
ลงเนินต่ำลงเนินต่ำก่อน
อืม เอาคุณรีเฮีย
เออเดี๋ยวมันมาเจอกันเองพวกนั้น
นกแล้วนกวงแล้ว เฮ้ยนั่นบ่นอกเว้ย
โอเคโอเคมามา
บ่นอกบักนึง
เฮ้ยไหนไหนไหน
เฮ้ย
มามาเข้ามา power plant ก่อนเข้ามา power plant ก่อน ถือคูณสี่ก่อน
อืมคุณรีเฮียอยู่ไกลมากเลยนะ นี่ไง เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยจริงด้วยเอา
เฮ้ย โอ้ยมันเห็นกู หางเว้ย
ไปนอนให้เขายิงอีก
เว้ย ว่าสิลอยมันหางเอ้ยเห็นกูทำคือตาดีเถอะ
มึงก็สั่น เวลาก่อนคุณรีเฮีย
เฮ้ย
เอาไงดีเนี่ย
ตาดีโพด
ต้องรอนะเขาต้องเข้าวงนะนั่นไง ปะทะละ โอเคน็อกไป
ตาดีเหลือเกิน
เฮ้ยวงมา ไปดีกว่า
เว้ย
หาตีหิดดีกว่า มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เล่นได้ไหมเนี่ยแถวนี้ ตีส่งสัญญาณหน่อยตี
มามามาอยู่นำกูนี่
เออเฮ้ยเสียงเท้าด้านหน้าเสียงเท้าด้านหน้า
บ่บ่มาอยู่นำกูนี่ เนินนี่ได้เล่นได้นี่ เนินนี่เล่นได้
มามามา เล็งมาสวยหลัง
สวย
สวยตีหิดสวย
สวย
น็อกน็อก
ดอกหนึ่ง
น็อกน็อกเทิงไปไปเลยน็อกหนึ่ง
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะเห็นไหม เห็นเพื่อนไหม
บ่จัก
เอา เดี๋ยวซ้ำเลย โอเค
มาทางทางหน้ามึงนั่นแหละ
โอเค
เล่นเลย
โอเค
เออโอเคโอเคโอเคดีดีดีสวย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 
มันสวยอยู่แล้วแหละ
เหลืออีกเหลืออีกสองเฮ้ยสองสองเฮ้ยสองสองวะ
อืม
เอาอยู่ในวงวะกูอยู่ในวงวะ
ไม่ไม่เดี๋ยว อยู่อยู่นอกวงอยู่ เดี๋ยวสโมกเอา
มันสิ
เออ
ของ
ได้ข้ามทางมัน
กูอยู่ในวง
อืม
มาหากูนี่มาหากูนี่
มาพี่มาพี่เออมาหาตีเฮ็ดพี่
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสโมกเอาของก่อน
นี่เนินนี่เล่นได้เลยน่ะ
มีอะไรบ้างอะ
เฮ้ยเห็นแล้ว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 
เฮ้ย ได้ไทยเอ็มโฟโอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
นี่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 สองตัวเลย
โอ้พี่ มาร์กรถมาร์กมาร์ก
Marked a location.
มา
Marked a location.
มาร์กพานเด้อเออ
สวยเฮ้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 ยอืมตียิงไปสวยสวย สวยงาม
บ่บ่น็อกน็อกเจ็บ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 แห้งเจ็บแห้ง
ลบลบ สวย
อืมเจ็บแหงเดี๋ยวต้องเอาระเบิดถ้าเจ็บเนี่ยเอาอืมน่าอยู่ตรงหินนะดูไม้ระเบิดมือนี่ไงการปาระเบิดเทคนิคการปาระเบิดนะเฮ้ยสวยตีโยน
เจ็บแห้งเจ็บ แห้ง
โยกไปโยกไป
ไป
เฮ้ย
สวยนั่นเห็นไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนึงอีกตัวนึงอยู่นี่เออ
สวย
เออเออเออ
ตัวนึงนี่อยู่นี่
ตีตีมึงลุกขึ้นมึงลุกขึ้น
Marked a location.
อย่าดื้ออยู่จังซี่ยิงบ่ได้
ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่
โอเคเดี๋ยวระเบิดให้ชิม
เอออยู่โขดหินนั่นล่ะทั้งหน้านี่นั่นมันน็อกบ่แม่นบ่ตัวนั้น
ไม่รู้แหละ
ถึกมึงถึกระเบิดมึงว่าหั่น
เออ
ตัวหนึ่งออกมาทางซ้ายออกมาทางซ้ายตี
เออนั่น นั่นซ้าย
ตัวหนึ่งนะเออ
โอเคเรียบร้อย
ตายแล้วตัวนั้น
เหลือหนึ่งตัวนะ
ตัวหนึ่งนี่เอออยู่ซื่อนี่อยู่ซื่อตัวหน้าเลยอยู่นู่นตัวหน้านี่
เจ๊ๆอีกตัวนึงอีก ตัวหน้านี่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 อยู่หน้าหน้านี่
โอเค
มึงไปทางพุ่นเด้อกูสิออกซ้ายเด้อ
โอเคโอเคเดี๋ยวระเบิดเดี๋ยวระเบิดมาให้ชิมก่อน
เออดึงระเบิดไป
ไปอยู่
อย่างไม้ระเบิดมือ
ต้นไม้อยู่ต้นไม้
ขึ้นไป
นี่นะ
อ่าต้นไม้
เออ
ต้นไม้เหรอ
ตัวใหม่กลางๆ
ต้นไม้กลางๆเหรอ
เอาละครับตอนนี้
ไม่มีนะไม่น่ามี
อ่าอยู่เทิงๆนี่ล่ะ
เทสโมกเข้าไป
ไม่ต้องเซ็ตไม่ต้องเซ็ตไป
นี่นั่นดิสวยเรียบร้อย
เฮ้ยนั่นไง เรียบร้อยอ่าเป็นไงสามประสาน
กูเสียดายดิพี่อดปักให้คนพี่ฉีดในที่
โอ้ยบนไหนล่ะกองอ่ะไปปักให้
โอ้อยู่ไกลปักหลวด
เออปักแถวนี้แหละเออ
ไอ เอ็ม โฟร์ แล้วเว้ย
ยังจะเก็บของอีกไหนมีระเบิดไหมเนี่ย
เบิดเบิดแล้วเด้ว่างั้นโยนมาเบิดแล้ว
อ๋อโอเคเดี๋ยวจะฌาปนกิจ
ชาปนากินนี่ตี
นี่นะ เอาสวดมนต์สวดคาถาไปดีถึงสุขเอา
อืม
ตายยังหลายแต่ว่างั้นก็บ่โยน
ไป กูโยกูโยนแล้วกูโยนจนหมดแล้วเมื่อกี้นะอี
อ่า ลูกน้อยงอแงพ่อแม่กุ้มใจลูกน้อยสดชื่นประกอบทื่นมันเข้าไปตายก่อนหมู่ครับพี่น้องครับจบเลย
โอ้กระจอกเหลือเกินนะ <laughs> ถ้ามือไม่สั่นนี่น่าจะเก็บได้เยอะนะเมื่อกี้นะเสียดายนะ
โอ้
ไป
เนี่ยว่างั้นยิง
ยาว
นี่เห็นเห็นหลายโตอยู่เลยว่างั้นโอ้ยบ่มีมันบ่มีคูณนั่นคูณนี่ซื่อว่างั้น
เออ อืมเอายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีคร
อยู่บักลายหนึ่งัสู้
บ